โดยสบายดีสบายดีกะกาสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็น FC จากฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ โดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้ว โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่อง YouTube น้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาทางบ้านขอนแต้เนาะพี่น้องเนาะคือมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาหาสาวผู้หนึ่งเนาะ และน้องพลอยก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะว่าชื่อจังใดแนวใดเนาะเพราะว่าน้องพลอยก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาเลยเนาะพี่น้องเนาะก็สิพาสุคนเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นชื่อจังใดแนวใดหรือว่าเพิ่นเป็นสาวโสดเปิดใจ หรือว่าเป็นแม่ฮ้างหรือแม่หม้ายเนาะก็เฮาก็ยังบ่ทันฮู้ก็สิเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะก่อนสิไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อเพื่อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ โดยสิเป็นหน้าใดเฮาก็ไปเบิ่งไปส้มไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะโดยสบายด
สบายด
สบายีดี
ี
สบายดี
สวัสดีสาววันเนาะ
โดย
โดย
ได้ไปใส่พ่อมันนี่นะ
ไม่ได้ไปไสอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
มันนี่อยู่บ้านเนาะ
โดย
โดยนี่ก็เป็นครั้งแรกที่น้องพลอยได้มาถ่ายทำเนาะก็บ่เคยมาจักเทื่อ
โดย
โดย
แต่ทางทีมงานน้องพลอยก็คือสิได้มาแหละเนาะ
โดย
โดย
โดยก่อนแรกก็สิขอสอบถามก่อนเนาะว่าชื่อแนวใด
ชื่อสาววัน
โดยอายุจักปี
29 ปี
29 ปี
โดย
โดย บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่อยู่บ้าน
เป็นบ่ได้ไปใส่อยู่บ้านเนาะมันนี่เนาะ
โดย
แล้วก็ไปใช้เมื่อวานนี่ไปใส่ดิเนาะเมื่อวานนี่
โดย
เมื่อวานไปเที่ยว
ไปเที่ยวเมื่อวานนี่นะ
มานี่ไปเที่ยว
โดย
ไปเที่ยวทางไหน บ่สอน
มุกดาหาร
โอ้ให้พาไปนะ
อ๋อ
ไป
สาวหยัง
โอ้มีสาวพาไปบ่
โดย
อืม
เป็นพาไปเที่ยวเนาะ
โดย
กะม่วนจะบ่ไปเที่ยวเพิ่นนะ
ไปเที่ยวมุกดาหาร
ม่วนหลาย
อืม
ไปแบบไปกลับบ่
โดย โดย
อ๋อไปกลับ
เฮ็ดบัตรขาวไปบ่
โดย
อืม เฮ็ดบัตรขาวไปสบายไปง่ายมาง่ายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
อืม
แม่น
ไปกลับได้เลย
อืม
ได้ของได้เลยเนาะของไปเที่ยววิกซี่บ่ไปฮอดใจ
ไป ทำบุญ
โอ้ทำบุญ
ก็
ไปทำบุญ
ไปตลาด
ไปทำบุญแล้วก็ไปตลาดเนาะ
โดย
ตลาดอินโดจีน
บ่ตลาดบ้านเรานี่ล่ะ
โอ้ตลาดบ้านเฮานี่
<laughs> มาเที่ยวบ้านเฮาอีก
<laughs>
โดย
อยู่
อืม
โดย
ไปไป
มาแล้วก็แวะบ้านเฮาต่ออีกเนาะ
ไปมุกได้ยังกับว่าซ้ำบ้านเฮาเนาะ
โดย โดย
ไปกันจักคนสาววัน นะ
เมื่อวานบ่
โดย ไปกันจักคน
สามคน
สามคน
โดย
อืม
โดยโดย
สาวบุญตา
แต่บุญตาพาไปบ่
โดย
แล้วก็แฟนเนาะ
โดย
โดย
อืม มีเอาไปแฟน
ก็ได้ไปเนาะเป็นได้ใดเด้ก็แต่เปิดใจมากก็มีหนุ่มๆมาโอ้มาล้มอยู่บ่
มีอยู่แต่
มีอยู่
ก็มี
ว่า ก็ ยังบ่ได้คุยนะ
โอ้ยังบ่แน่ใจ
อ๋อก็มีอยู่แต่ก็บ่
โดย
แบบมีแต่ยัง
ถึงขั้นว่าสิขนาดนั้น
แบบ
โดย
คุยได้ก็ยังแบบยังบ่ทันได้เข้าใจกันเนาะ
แต่มีคุยๆก็แบบมีหลายๆคนอยู่บ่ที่เขามาโอบมาลมกัน
โดย ก็มี สองสามคน
มีมาเรื่อยๆเนาะ
อ๋อโดย
โดย
แต่ก็ยังบ่ทันได้อัน เข้าใจกันอู้ร่วมแบบไปก่อนเนาะ
โอ้โดยคือทางเอื้อยนี่เป็นสาวโสดเปิดใจบ่หรือว่าแบบ
โดย
เคยแบบมีครอบครัวมาแล้วบ่
เคยมี
อ๋อคือเดี๋ยวนี้เอื้อยมีลูกบ่คือบ่มี
มีผู้หนึ่ง
อ๋อลูกหนึ่งลูกอายุจักปีละ
มีผู้หนึ่ง
สาม
โดย คือทางเพิ่นก็แบบเลิกลากันบ่
โดย
อ๋อ สาวแม่ฮ้างเนาะเรื่องสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะ
โดย โดย
เออ
โดยคือทางน้องพลอยก็ครั้งแรกที่มาก็เลยยังบ่ทันรู้เนาะ
น้องพลอยท่านได้มาเนาะแต่สา
แม่น
โดย
วาสนาก็มาเป็นเทื่อที่สองแล้ว
แม่น
แม่
โดย
น้องพลอยก็เลยให้น้องพลอยสอบถามกันเนาะน้องพลอยก็สอบถามกันเลยว่าเป็นได้ไหนกันเนาะว่า
โดย
โดย
คือเลิกลากันมานี่ก็โดนนานเติบแล้วบ่
ได้ 4-5 เดือนนี่แหละ
อ๋อโดย คือสาเหตุที่เลิกลานี่ก็ญ้อนความบ่เข้าใจกันบ่
โดย
ก็บ่ได้มีแบบเรื่องชู้สาวหยัง
บ่
แต่เดี๋ยวนี้ก็ทำใจได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ทำใจได้แล้ว
ก็พร้อมที่สิเปิดใจเนาะ
โดย
โอ
<laughs> ไปมักก็ทักคุยได้เนาะ
้ จนเปิดพุ่นละเบิ่งนี่
โดย
เปิดแต่เนาะ
<laughs>
เปิดไปแล้ว
เปิดแต่หนุ่มๆก็เริ่มเข้ามาโอ้มาร่มกันเนี่ยเนาะ
แม่น
อืม
โดย
คือทางวานนี้เพิ่นก็ได้ไปเที่ยวมาเนาะวานนี้
โดย
ติดน้องวันคือบ่ค่อยติดบ่ ปิดเครื่องบ่หรือจั่งใด
เน็ตบ่ค่อยเปิดบ่ค่อยเล่น
โอ
หรือ้ว่านิดบ่ค่อยนั่นบ่นิดแห้งอยู่บ่อยู่นี่
อ๋อบ่เคยเล่นโทรศัพท์
ปิด
ก็ใช้ได้อยู่
อื
แต่ว่า
ม
โดย
เจ้าของบ่ค่อยเล่นโทรศัพท์
โดยบ่ค่อยติดโทรศัพท์เนาะ
โดย
โดย ส่วนมากก็ไปเล่นนำหมู่จั่งซี้นะ
เห็นปิดเครื่องตลอดเบิ่ง เนาะ
ทีนี้น้ำมูกก็ได้บ่ได้กวนโทรศัพท์เนาะ
โดย
โดย
ถ้าตอนแรงมาจากเบิ่งแบบนี้เนาะ
โดย โดย
เห็นปิดเครื่องตลอด
คือเอื้อยนี่ก็แบบอยู่บ้านตลอดบ่คือว่าเพิ่งมาแต่ไทยหยังแบบนี้
ก็เพิ่งมาแต่ไทยแต่ส่วนมากก็บ่ได้อยู่บ้านส่วนมากก็จะออกไปนาจั่งซี้นะ
นอนนา
อ๋อบ่ได้ค่อยอยู่เรือน
โดย โดย
มื้อนี้ก็เป็นโชคดีของเฮาเนาะที่ขึ้นอยู่เฮือนเนาะมากับพ่อพอดีเนาะ
โดย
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 ก็เป็นโชคดีของทีมงานเราไปมื้อนี้
โดย
โดย
ถ้าคือบ่เห็นมื้อนี้คือสินำฮอดหน้าเลยอะเนาะ
<laughs> เป็นได้มันผู้ว่ามาโอ้ร่มกับมีแต่ผู้ว่าพังลาวหรือพังไทยได้ไหนเนาะ
แม่นอยู่
ก็ฟังไทยแหน่ก็ฟังลาวแหน่
นอนนาก็มี
ก็มีปนกันไปเนาะ
ลาวก็มีเนาะ
โดย โดย
อืมคนเนาะ
โดย
โดย
ได้ใจสาววันนี่นิ่นๆไปทางไหนเด้เนาะหลายกลัวนะนาชีวิตจิตใจแบบ
แบบถึกๆใจแน่นะจะฟังใดเด้เนาะ
ถึกใจนักๆนะ
ก็บ่รู้คือกัน
อ๋อแบบยังบ่มีซะเนาะยังบ่มีผู้ที่
บ่รู้คือกันเนาะ
โดย
ถูกใจแต่ก็ลม
ลมก็บ่ได้คือกันได้นี่ลมเบาคนลาวเป็นแบบหนึงคนไทยก็ลมเป็นอีกแบบหนึงแน่เนาะสวรรค์เนาะ
โดย
แม่น
โดย
คนละแบบเนาะ
ความรู้สึกก็ต่างกันล่ะเนาะ
คนละแบบ
ลองลมเมืองโอ้ลมไปหลายอย่าง
คันคือเรื่องอายุที่เอื้อยรับได้นี่คือให้รับอายุแต่ส่ำใดส่ำใดได้
โดย ก็30 40
โอ้
โดย30 40เนาะ
โดย
โดย
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็อายุ29ปีแล้วเนาะก็พอดี
โดย
พอดี
ลาวไทยต่างประเทศคือได้เบิดเนาะ
แม่น
ได้
โดย พร้อมที่จะคุย
ตอนนี้ก็มีหนุ่มไทยอยู่อยากจะ จับจองหัวใจเพิ่นอยู่ตอนนี้
โอ
โดย
้
สาววันว่าจั่งใดสาววัน
โดย <laughs>
ถ้าสิ เพิ่นสิจีบสิลมก็สิกล้าคุยกับเพิ่นอยู่บ่
ก็โอ้ลมเบิ่งคุยเบิ่งแล้วเนาะ
ก็ลมเบิ่งก็คุยกันเบิ่ง
ก็ โดยคุยกันเบิ่งเนาะ
เนาะ
ทาง
แม่น
อ้ายเพิ่นก็ติดต่อมาได้เนาะ ติดต่อมาแต่เมื่อวานนี่
อ๋อ
ก็สนใจน้องวันว่าซั่น
โดย
โดย
ก็เลยให้พ่อน้องคนนั้นมาถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึงว่า
เลย
โดย
ให้ชัดเจนก่อน
โดย
อะไรหูเรื่องถามไทยเป็นมาได้ไรก็เนาะ
แม่น โด ยถาม
โดย
โดย
ไทยครั้งที่สองก็ยังเปิดใจอยู่บ่เพิ่นว่าซั่น
โดยก็ได้ให้
ยังเปิดอยู่เนาะ
ย้านว่ามารอบสองแล้ว
มาถาม
สาววันเนาะ
ปิดใจไปแล้วตกใจอะเนาะ
โดยโดยโดย
ก็ยังเปิดอยู่เนาะก็ยัง
โดยโดย
โดย
มาโอ้ละลมกับเพิ่นได้อยู่
ยังเปิดใจอยู่ เจ้า
แม่น
เพราะว่า
ถ้าสนใจอยากจะมาเที่ยวมาถามก็คุสิต้อนรับเพิ่นอยู่เนาะน้องวัน
โดย
คือเพิ่นอยากมาหลิ้นมาเที่ยวก็ยินดีที่จะต้อนรับเพิ่นเนาะ
อืม โดย
โดย
ทางน้องเพิ่นก็
มาได้
ใครอยากมาหลิ้นมาเที่ยวนำเพิ่นก็สามารถที่มาได้
ยัง หัวใจก็ยังว่างคือเก่าพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าเปิดใจมาเนาะ
โดย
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 อืม
มีคนมาดูมาดมอยู่แต่ว่าหางยังบ่ทันได้เข้าใจกันนั่นแหละเนาะ
ก็ว่าง่ายๆก็ยังบ่
โดย
โดย
เจอคนที่ใช่เนาะ
โดย
ที่ไปเที่ยวว่านี่บ่แม่นผู้ว่าบ่ไปนำที่เจ้าไปบ่แม่นผู้ว่าบ่หรือว่าคนที่รู้จักกันซื่อๆ
ก็บ่รู้คือกันเพราะ
ก็เป็น FC ซื่อบ่
น่าจะประมาณ
อื
FC ชาว
ม
โดย
บุญตาบ่แบบนี้บ่
อืม เป็น FC
ไอ้ข้อยก็บ่รู้คือกัน
โอ้แต่
ก็บ่ได้เห็นมาเสาไฟบ้านนี่นะ
บ่เห็นบ่
ก็เห็นอยู่ก็เห็นแวบๆนะ
โอ้แต่ แวบๆกับหมายความว่าเพิ่นบ่ได้จ้อจั้นบ่ได้ใกล้เนาะ โอ้แสดงว่าไปเที่ยว
บ่
ไปเที่ยว
ซื่อ
โดยแม่ไปเที่ยวโดยตรงเลยเนาะ
ซื่อๆแต่ว่าเห็น FC แบบนี้น้อยๆ
โดยโดย
แบบเป้าหมายคือไปเที่ยว
แวบๆไปเนาะ
โดย
เลย
คือนึกว่ามีแบบ
ก็ไปทำบุญ
โอ
อยู่วัดนะ
้
โดยเพิ่นอยากให้พาไปทำบุญทำอย่างแบบนี้เนาะ
โดยโดยโดย
โดย
คิดในใจที่เราคิดว่าสิเอาน้องว่านี่ไปไปหาเที่ยวประมาณนี้ว่าสิเป็นกิ๊กเป็นหยังกันประมาณนี้นะ
บ่แม่นเนาะ
คิดในใจสิหรอก
บ่ บ่แม่น
คือว่าเป็นผู้ว่าผู้สาวกันประมาณนี้
เพราะว่า บ
บ่แม่น่เนาะ
บ่เพิ่นพาไปเที่ยวโดยเฉพาะเลย
โอ้
โดย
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 เพิ่นเป็น FC ใจบุญเนาะซั่นเนาะ
อืม
เพิ่นใจบุญ
แบบ
โดย
เพิ่นอยากให้พาไปเที่ยวเนาะ
ออกค่าใช้จ่ายให้พาไปเที่ยวเนาะ
โดย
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 สะพานบุญเพิ่นเป็น
โดย
ผู้ทำบุญเนาะ
เพิ่ นผู้ใจบุญนะเพิ่
โดยโดยโดย
นใจบุญหั้นนะ
โอ
โดยเพิ่นก็บ่ได้คิดเรื่องแบบ
้
โดย
ชู้สาวแบบนี้เนาะ
โดยโดยโดย
โดย
นั่นแหละเราก็อยากถามให้ รายละเอียดเนาะแม่น
ชัดเจนเนาะ
โดย
ทาง
FC เฮาก็สิได้ฮู้กัน
FC เนาะหนุ่มๆก็คือจิตติดใจชอบเพิ่นมักเพิ่นเว้าง่ายๆเนาะ
โดย โดย
โดย
แต่เพิ่นก็ยังบ่แสดงออก แต่ตอนนี้เพิ่นก็มีใจทางน้องวันนั่นแหละเบิ่ง
โดยแต่ไผก็มีสิทธิ์จะร่วมขึ้นได้อยู่ตอนนี้เนาะก็
แม่น
โดย
ถ้าผู้ใดอัน จีบแบบเข้าใจเข้าข้อกันจะ
โดย
เป็นผู้นั่นแหละเนาะ
แม่น
บุญวาสนา
โดย
โดย
เฮาถึงกันกับผู้นั่น
โดย
โดย
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีสิทธิ์คู่คนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่เจอเนาะก็ยังหัวใจก็ยังว่างคือเก่าเนาะ
โดย โดย
โดย
โดยโดย
โดย
อันมากินข้าวนะบ่ตอนเที่ยงนี่
ยังบ่ได้กินกินแต่ตอนเช้า
เดี๋ยวตอนเช้า
คือสิกำลังสิกินเนาะแต่ทีมงานเฮามาก่อนเนาะ
<laughs> เด่นน้ำหมู่บ่คือเด่นน้ำพี่น้องบ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเว้าได้เว้าได้อยู่
โดยไปเด่นมาน่ะไปเด่นน้ำพี่น้องแกบ่คือว่าจังไหนหมู่บ่
บ่หมู่เพื่อนไก่นะ
อืมหมู่ข้างบ้าน
อ๋อคน
โดย
โดย
เฮือนใกล้กันเนาะ
โดย
อยู่บ้านน่ะก็เงียบเนาะ
หรือว่าเป็นนำคนเขาเจ้าออกไปนาเบิดบ่
เงียบ
เนี่ยเย็นได้เย็นน่ะห่มมันห่มเนาะ
เย็นมันห่มลายไม่ห่มคามลายเนาะ
แม่น
นอนสบายเท่านั้น
นอนเย็นสบาย
ปกติแบบพ่อแม่เขาอยู่จั่งซี้
โอ้
มีคนมาเล่นหลาย
เด่นนะมันเป็น
โดยโดย
แต่ว่าบ่มีผู้ใดอยู่ก็เลย
แต่หน้าเด่นเนาะ
มันเย็นอะนะ
โดย
แม่น
อยู่นี่มันเย็น
โดย
เย็นบ่ร้อน
ผมน่ะสิเป็นนำผมไม้ใหญ่นำเนาะ
แบบนี้บ้านชาวบ้านยังบ่ได้มีได้แบบเด่นแบบซุ่มกันแบบนี้เนาะลุงเนาะเนาะ
โดย
โดย
พอน้องคนน่ะ พอย
เออ
โดย
มีแต่แบบอัดเฮือนไผเฮือนมันได้ก็แล้วบ่ได้อยู่ไผ
อยู่ในเฮือนไผเฮือนมัน
แบบนี้สบายเลย
เฮือนมัน แบบนี้ทั้งธรรมชาติยังแบบว่าธรรมชาติบ้านเฮาอยู่เนาะแบบ
โดย
อืม
คือคน
ยัง
ซุ่มกันได้เด่นได้
ซุมกันลิ้นแบบนี้น้องพลอยเคยเห็นแต่ตอนยัง
มองหากันได้นะ
โดย
น้อยๆเลยเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็บ่เห็นแล้วแบบนี้
โดย แบบมีแต่หัวบ้านเฮาเนาะสิแบบนี้ถ้าไปทางใดก็ได้เลยนี่บ่มีหัวมีหยัง
อืม โดย
โดย
แต่ยัง
สบายอยู่
สบายสะอาดสะอาดสะเบยเนาะ
โดย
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 ว่าสามารถไปทางไหนก็คำแพงคำแพงแหละกั้นเฮือนบ่เฮือนมัน
การเฮือนไผเฮือนมันไว้แล้ว คือคนชุมนุมหลิงแบบนี้ก็เคยจือเห็นแต่ลิ้นตอนน้อยๆแต่เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นแล้วเดี๋ยวนี้ ในเฮือนไผเฮือนมันแล้ว
เลย
โดย
จังใดเนาะทางพวกเรา
เฮาก็มาที่อัปเดตหัวใจของสาววัน
โดย
แม่น
ขึ้นเนาะแล้วก็ขึ้นก็ยังว่างอยู่
แม่น
โดย
เด้อขึ้นก็ยังแบบบ่ยังบ่เจอคนที่ใช่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น
โดย
โดย
ผู้ใด FC คนใดอยากมาโอ้มาร่มกับเพิ่นก็ยังโอ้ร่มได้อยู่เพิ่นก็ยังเปิดใจ
แม่น
โดย
อยู่
โดย
โดย
ใจ
เฮาก็โอ้ร่มกับเพิ่นดูนานในบ้านได้ไหนเนาะทีมงานเฮาเนาะ
โดย
โดย
โดยก็สิได้
ก็สิได้ร่ำลา
สิ
รับลา
น้องเพิ่น
ร่ำลาเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ
แหละเนาะ ให้เพิ่นไปกินข้าว
โดย
ก็สิให้เพิ่น
ว่ายังบ่ได้กินข้าวเนาะ
โดยนี่ก็เที่ยงแหละเนาะ
แม่ทีมงานเราก็บ่อยากรบกวน
แม่น
โดย
หลายเนาะ
โดย
โดย
สบายด
โดย
สบาย
ี
สบายดี โดยโอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะคือทางน้องพลอยกับทางทีมงานก็ได้โอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นก็คือผู้ความแล้วเนาะคือทางเพิ่นก็เป็นสาว โสดเปิดใจเนาะก็คือเป็นแม่ห้างเนาะแม่ห้างลูกหนึ่งเนาะทางเพิ่นก็ได้ เลิกลาไปเป็นที่เรียบร้อยเด้อเนาะคือเพิ่นก็เปิดใจพร้อมที่สิเปิดใจเนาะไผมัก ฮักอยากลองโอ้ลมกับเพิ่นก็สามารถติดต่อมาทางน้องพลอยได้เนาะหรือว่าทางทีมงานเนาะน้องพลอยสิได้แจกเฟซให้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากที่สิแจกโดยตรงเนาะพี่น้องเนาะโดยผู้ใดมักฮักก็สามารถติดต่อมาเอาทางทีมงานเฮาได้เนาะทีมงานเฮาก็สิได้เอาให้เนาะ สำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็บ่มีหยังหลายเนาะผู้ใดอยากโอ้อยากลมก็สามารถติดต่อมาได้เพราะว่าน้องพลอยก็สิยินดีที่สิเป็นทางสะพานฮักให้เองเนาะพี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็สิขอตัวล่ำลาพี่น้องเลยเนาะไว้พ้อกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทาง FC น้องพลอยหลายๆเนาะที่ฮักแพงน้องพลอยตลอดมาและเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะน้องพลอยเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเลยพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะไว้เจอกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี